โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยวก็วันนี้เราก็มาขึ้นในส่วนของเรื่องของความดันนะครับ ความดันนะครับ ก็จะมีสูตรนะครับในการคิดเนาะ ก่อนที่จะพูดถึงสูตรเนี่ย เดี๋ยวมาสเตอร์ขอยกตัวอย่าง อันหนึงก่อนนะครับ ถ้าเราอยากจะ จินตนาการนะครับว่าความดันเนี่ยคืออะไรนะครับ ถ้านักเรียนลองนึกภาพตามนะครับ เรามี กำแพงนะครับ อันนี้เป็นกำแพงเนาะนะครับกำแพงเนี่ยมีพื้นที่หน้าตัดหรือว่ามีปริมาณพื้นที่นะให้เป็น A นะครับ แล้วเราเนี่ยใช้มือของเรานะครับ อันนี้คือมือนะครับ ใช้มือเนี่ยดัน ผลักนะครับด้วยแรง F นะครับ ไปในทิศทางของกำแพงนะครับ มันก็จะเกิดแรงเกิดขึ้นบริเวณนี้ถูกไหมนะครับ มันจะมีแรงเกิดขึ้นนะครับบริเวณนี้นะครับ แรงที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะส่งต่อไปยังกำแพงนะครับ แรงที่เกิดขึ้นบนกำแพงเนี่ยนะครับ แรงกดตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าแรงดันนะครับ ซึ่งมันมีผลนะครับมาจากแรง F ที่กระทำต่อนะครับ เห็นไหมครับ ตัวกลางที่ส่งถ่ายพลังงานตรงนี้นะครับ ก็คือมือเราที่กดณพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งโอเคนะครับ จากรูปนะครับ อันเนี้ยเราจะเห็น ลักษณะของ การจินตนาการนะครับคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับแรงดันนะครับ เราจะเห็นว่า แรงดันเนี่ยนะครับจะมีตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือเรื่องของความดันนะครับ ความดันนะครับมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับต่อตารางเมตรเนาะนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงแรงนะครับ แรงเนาะแรงโดยทั่วไปเลยจะมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ แล้วก็เรากล่าวถึง พื้นที่นะครับ ก็จะมีหน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ โอเคนะครับ เรามาดู ความดันกันบ้างนะครับ ความดันนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า pressure เนาะนะครับ หมายถึงแรงที่กระทำตั้งฉากต่อ 1 หน่วยพื้นที่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเขียนด้วยสมการนี้นะครับ ความดันนะครับในที่นี้นะครับเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะครับ อันนี้อยากจะให้นักเรียนจำอีกหน่วยหนึ่งไว้ด้วยนะครับ ก็คือ ปาสคาลนะครับ หรือถ้าเราพูดอีกอันนึงก็คือ PA นะครับเท่ากับ นิวตันต่อตารางเมตรนั่นเอง นะครับ นะครับ อันนี้คือหน่วยที่มันสามารถแทนกันได้นะครับ บางทีเราจะเอาไป พิสูจน์สูตร หรือว่าเอาไป แก้สมการบางอันได้เนาะนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของความดันนะครับที่เป็นเขียนเป็นรูปภาพนะครับ แต่ว่าลักษณะก็คล้ายๆกับที่มาสเตอร์อธิบายไปเมื่อข้างต้นนะครับ ความดันนะครับมีอยู่ ด้วยกันนะครับอยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็คือความดันเกจนะครับ ความดันบรรยากาศ แล้วก็ความดันสัมบูรณ์เนาะ ความดันมีอยู่ด้วยกัน 3 อย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้กันว่าแต่ละชนิดของความดันเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยนะครับ มีลักษณะอย่างไรแล้วก็มีวิธีการคิดสูตรในการคำนวณเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ จากที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับเรื่องของความดันนะครับ ความดันนะครับมีสูตรเป็น rho เท่ากับ F ส่วน A เนาะนะครับ เรามาดูเรื่องของความดันเกจกันบ้างนะครับ นิยามเขาบอกว่าความดันเกจนะครับ หรือว่า gauge pressure นะครับ เป็นความดันที่เกิดขึ้นนะครับจากน้ำหนักของเหลวที่กระทำต่อพื้นที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราอธิบายนะครับก็คือพื้นที่บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะฮะ มันถูกกระทำด้วยอันนี้ h หรือว่าอีกภาษาหนึ่งก็เป็น L เนาะ ถูกกระทำต่อน้ำหนักนะครับของน้ำกระทำต่อพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับที่เป็นของเหลวเนาะในที่นี้เป็นน้ำนะครับ ความดันที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณเนี้ยนะฮะนะครับเราเรียกว่าความดันเกจนะครับ gauge pressure นะครับก็ที่มาเลยนะครับก็นะครับ PG นะครับเท่ากับ rho GH นะครับ rho GH นะครับโอเคนะครับ ซึ่งอันนี้ก็บอกว่าอ่ะอันนี้นะครับ มันคือความดันเกจเนาะ อันนี้คือความดันเกจนะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะครับ rho คือความหนาแน่นของสสารนะครับ ก็จากอันที่แล้วเนาะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ G คือความเร่งนะครับมีค่าเท่ากับตีเป็น 10ละกันนะครับ ความลึกนะครับ h หรือบางตำราเขาเขียนเป็น L นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับจะได้เป็น PG เท่ากับ rho GH นะครับโอเคนะครับ อันนี้คือสูตรในการคำนวณนะครับเรื่องของความดันเกจนะครับผมโอเคนะครับ ต่อไปนะครับอพอพูดถึงความดันเกจแล้วนะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งที่เราก็ต้องพูดถึงนะครับเรื่องของความดันบรรยากาศเดี๋ยวนิดนึงนะครับมาสเตอร์จะเสริมให้ในส่วนของที่มาแล้วกันนะครับ ที่มาของสูตรความดันเกจนะครับ ว่ามีวิธีคิดนะครับสมการอย่างไร เดี๋ยวมาสเตอร์พิสูจน์สูตรให้นะครับโอเค โอเคนะครับ บอกว่า ถ้าเรา มองจากสูตรเดิมเนาะ P นะครับเท่ากับ mv นะครับ อันนี้เป็นสูตรเรื่องของของไหลนะครับโดยพื้นฐานเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรื่องของความดันนะครับ ก็จะไม่ใช่ P จะเป็น rho เท่ากับ F ส่วน A นะครับก็เป็นสูตรที่ 2 ที่เราได้เรียนรู้กัน แบบ simple แล้วเนาะ ต่อไปนะครับในเรื่องของความดันเกจเนี่ยนะครับ มันมี เราสมการตั้งต้นเนาะเรื่องความดันเป็นสมการนี้นะครับ P rho เท่ากับ F ส่วน A นะครับ จากสมการนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่า rho เนี่ยนะฮะ F แรงที่เกิดขึ้นนะครับกับพื้นที่เนี่ยนะครับ แรงบริเวณตรงเนี้ยนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ย มันกระทำต่อพื้นที่ถูกไหมมันคือแรงอะไรครับ มันกดทับแบบนี้นะฮะมันเป็นลักษณะของอะไรแรง mg ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น F นะครับที่กระทำ ต่อ 1 ปริมาตรพื้นที่เนี่ยนะครับ เราอาจเขียนได้อีกรูปหนึ่งก็คือ mg ถูกไหมครับ ส่วนด้วย a นั่นเองนะครับ ต่อมานะฮะ มาสเตอร์ก็จะไปยึดจาก เรื่องของของไหลนะครับ เราไปยึดจากเรื่องของของไหลนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตัว mg นะครับ mg ตัวเนี้ยนะครับไม่ใช่ ถ้าย้ายข้างครับ ถ้าย้ายข้าง ให้เหลือ v ถูกไหม มันก็จะได้เป็น v เท่ากับ v นะครับ เท่ากับ เดี๋ยวนะครับ rho v นะครับ คือจะบอกว่า ถ้าเราเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะได้เป็น m นะครับ ย้ายข้างสมการปกติเลย เท่ากับ rho v นะครับ m เท่ากับ rho v นะครับ ถึงทีนี้นะครับเราก็มาแทนค่านะครับในสมการของเราที่เป็น rho mg ส่วน a นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น m อ่ะตรงนี้นะฮะ m เนี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับอะไร เท่ากับ pv เท่ากับ rho v นะครับ เห็นไหม มันก็มาจากอันนี้ เห็นไหมครับ มันจากอันนี้นะครับ แล้วก็ได้เป็น g นะครับ ส่วนด้วย a ก็เหมือนเดิม ถูกไหมฮะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาเขียน จัดรูปใหม่นะครับ ก็จะกลายเป็น rho เท่ากับ rho นะครับ ถึงทีนี้ เรามาดูตรงนี้อีกนะครับ v ตัวนี้นะฮะ v ตัวนี้นะครับ มันเท่ากับ AL นะครับ จะได้เป็น rho เท่ากับ AL นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับว่าที่มาสเตอร์บอกไปว่า S ตัวนี้นะฮะมันก็คือ L ถูกไหม ถ้าเราพูดอีกภาษาหนึ่งครับความสูงของ S เนี่ยก็คือระยะ L ระยะห่าง นะครับการหา ปริมาตรเนี่ยนะครับการหาปริมาตรก็คือ เขาเรียกว่ากว้างคูณยาวถูกไหมครับก็จะเป็นกว้างคูณยาวถูกไหม ก็จะเป็น A นะครับคูณด้วย กับ L คือบริเวณตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น AL ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ rho เหมือนเดิมแล้วก็ G เหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้วยนะครับ A ถูกไหมฮะ พอถึงตรงนี้แล้วนะครับ A นะครับตัด A ถูกไหมครับ A ตัด A ก็จะเหลือเป็น rho นะครับ rho G S เนาะโอเคเหลือ rho G แล้วก็ L L หรือ H นั่นเองนะครับได้เป็น2อันนะครับ ก็จะเป็น P นะครับ เท่ากับ rho GH นะครับ หรือเท่ากับ P เท่ากับ rho G L นะครับ ก็จะมีด้วยกันอยู่2สูตรนะครับ เมื่อกี้อาจจะพูด ให้เรียนสับสนไปนิดนึงนะครับ ความดันเกจเนี่ยนะฮะ มันมี คำเรียกนะครับเป็นนี่นะดูตรงนี้นะครับ เราใช้ตัว P เลยเนาะถ้าเป็นเรื่องของความดันเนี่ยนะครับก็คือ pressure เลยนะครับใช้เป็นตัว P นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของความหนาแน่นนะครับหรือที่เราเรียนไปเมื่อคาบที่แล้วนะครับ ความหนาแน่นเนี่ย เรื่องของของไหลเรื่องของความหนาแน่นนะฮะเราจะใช้เป็น rho ถูกไหมครับเมื่อกี้มาสเตอร์หยิบยกสมการเนี้ยไปพูดถึงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมการเนี้ยมันจะได้เป็นสูตรใหม่ก็คือ นะครับ P เท่ากับ rho นะครับอันนี้ก็จะเป็น rho นะครับไม่ใช่ G ไม่ใช่ P เนาะอันนี้เป็น rho นะครับอันนี้เป็น P นะครับ P เท่ากับ rho GH นะครับ โอเคที่มานะครับก็มาจากการอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะครับทันไหม นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่องของความดันเกจนะครับคือความดันที่กดบริเวณ1เป็นของเหลวที่ กดทับบริเวณของพื้นที่นะครับพื้นที่ภาชนะหนึ่งเนาะแล้วก็เรียนรู้เรื่องของ ความดัน ความดันกฎของสูตรของความดันทั่วไปแบบนี้นะ ต่อไปนะครับความดันเนี่ยนะครับมีหน่วยความดันเนี่ยครับมีหน่วยเป็นปาสคาลหรือว่านิวตันเมตรนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือความดันบรรยากาศนะครับ คือความดันบรรยากาศเนี่ยนะครับ มันเป็นความดันที่เกิดขึ้นนะครับ มาสเตอร์จะอธิบายว่าถ้าสมมติอันนี้เป็นโลกนะครับ อันนี้เป็นโลกนะครับ อันนี้ มันจะมีแรงเนี่ยนะครับกระทำต่อพื้นโลกนะครับ เป็นแรง mg ถูกไหมอันนี้คืออากาศนะครับ อากาศเนี่ยนะครับ มันมีการกดทับบริเวณ แต่ว่าสูตรนี้นะครับใช้เฉพาะโลกเท่านั้นนะครับ สมมุติว่ามาสเตอร์กำหนดแค่พื้นที่ตรงนี้นะครับให้เป็น A นะครับ จากระยะนี้นะครับถึงระยะนี้เป็น A อากาศเนี่ยนะครับมันก็อยู่บริเวณเนี้ยนะครับโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ มันกดทับนะครับบริเวณเนี้ยนะฮะบริเวณตรงนี้ของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากสูตรนะครับที่เรียนเรื่องของความดันเนาะ นะครับ ความดันบรรยากาศนะครับ เราใช้สัญลักษณ์เป็น P0 นะครับ ความดันบรรยากาศนะครับ หรือว่าอีกอันนึงเราจะเรียกว่าภาษาหนึ่งนะครับ เราจะเรียกว่าความดันประหลอดนะครับ ความดันบรรยากาศนะครับ คือความดันเนื่องจากน้ำหนักของอากาศที่อยู่เหนือบริเวณโลกนะครับ มันจะมีอนุภาคนะครับ กดทับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับมันมี ความดัน1บรรยากาศเนี่ยนะครับ มันจะมี ค่าระดับน้ำทะเลนะครับ เท่ากับ 1.01325 เนี่ยนะครับ คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาลนะครับ หรือว่า นิวตันต่อตารางเมตรนั่นเองนะครับ นะครับ มาดูต่อความดันบรรยากาศนะครับ ก็คือใช้สัญลักษณ์ P0 นะครับ เท่ากับ rho GH นะครับ เพราะว่า rho GH ก็ได้มาจาก มันเกิดแรงที่กระทำนะครับ เป็นลักษณะของแรงกดทับแบบนี้เนาะ rho GH แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ rho GH เนี่ยนะครับเราจะพูดได้ว่าความดันที่เกิดขึ้นนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะมันมีค่าเท่ากับ1 ATM นะครับ หรือว่า 1 เราจะบอกว่าความดันบรรยากาศเนี่ยนะครับ มันเท่ากับ 1 ATM นะครับ 1 ATM เท่ากับเท่าไหร่ 1 ATM นะฮะเท่ากับ เนี่ยฮะ1 ATM นะครับเท่ากับ1กิโลปาสคาลตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ โทษที 1 ATM เท่ากับ 1.013 คูณ 10กำลัง 5 ปาสคาลนะครับ โอเคนะครับ หรือนะครับอาจจะเขียนเป็นในรูปของ 760 อันนี้อาจจะรู้ไว้ก็ได้นะครับ อันนี้นะครับก็แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับให้จำเป็นตัวเลขอันนี้ไว้นะครับ ที่จะออกใช้บ่อยๆเนาะ 1.013 นะครับคูณ 10กำลัง 5 นะครับ อันนี้คือลักษณะของความดันบรรยากาศนะครับ เป็นความดันที่กดทับบริเวณพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งความดันบรรยากาศเนี่ยเท่ากับ 1 ATM นะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของความดันสมบูรณ์ ความดันสมบูรณ์นี่ก็จะเป็นลักษณะของการเอาทั้ง 2 อันที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับ มารวมกันนะครับ 1 ก็คือความดันสมบูรณ์ใช้เป็น pressure ตัวเดียวนะครับ ใช้เป็น P นะครับ ใช้เป็น P ตัวเดียวนะครับ P เท่ากับความดันจำไว้เลย มันเท่ากับความดันเกจความดันสมบูรณ์นะครับ ความดันสมบูรณ์เท่ากับความดันเกจนะครับ บวกด้วยนะครับ บวกด้วยความดันโทษที ความดันสมบูรณ์นะครับ เท่ากับความดันของบรรยากาศนะครับ บวกด้วยความดันเกจเนาะ PG นะครับ ก็เหมือนเรานำเอา 2 ทฤษฎีเนี่ยนะครับมาเกี่ยวข้องนะครับ ความดันบรรยากาศนะครับก็เกิดขึ้นนะครับบริเวณของอากาศที่กระทำกดบริเวณแบบนี้ถูกไหมนะครับ ความดันสมบูรณ์นะครับก็ความดันเกจก็คือความดันที่ของเหลวกระทำนะครับบริเวณพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับที่มาของสูตรความดันสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ก็คือนำเรื่องของความดันบรรยากาศกับความดันเกจเนี่ยนะครับ มาบวกกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์บางข้อนะครับที่เราจะได้เรียนรู้กันนะครับ มันให้หาความดันสมบูรณ์นะครับ บางทีเราอาจจะต้องหาความดันเกจก่อนนะครับ หรือความดันบรรยากาศก่อนนั่นเองนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราค่อยเอาไปแทนค่าในสมการที่2นะครับ ก็จะได้เป็นหาเป็น P นะครับ หรือว่า pressure สมบูรณ์ธรรมดาได้นะครับ โจทย์จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเรื่องของโจทย์นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปลง detail กันต่อนะครับในอาจจะเป็น Meet หรือว่าวิดีโอ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าอาจจะได้เรียนออนไลน์กันหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะลง detail นะครับ หรือว่ารายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ พูดกล่าวถึงเนื้อหาคร่าวๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องเห็นไหมครับ มันก็จะมีเรื่องแรงดันอะไรอีกนะครับ เรื่องของไหล เดี๋ยวนี้เราจะไปลงรายละเอียดกันต่อไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงนะครับ อันนี้ก็วิดีโอนี้ก็คือเกริ่นไว้เบื้องต้นนะครับ ยังไงก็อย่าลืมทำแบบทดสอบแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยว มาส่งใน Classroom ด้วยนะครับ โอเคครับผม